สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มตู้คัดแยกขยะอัตโนมัติค่ะ ปัญหาที่มักเกิดขึ้นนะคะ ก็คือการทิ้งขยะผิดประเภทค่ะ แม้ว่าจะมีถังขยะรีไซเคิลนะคะ ตั้งอยู่ใกล้ตัวค่ะ แต่คนก็มักจะทิ้งแบบทิ้งรวมกันอยู่ดีค่ะ และสื่อให้เห็นนะคะว่าคนส่วนใหญ่นะคะไม่ได้มีความรู้ในการคัดแยกขยะมากนัก รวมถึงไม่ได้ใส่ใจในการจำแนกขยะก่อนทิ้งค่ะ
สาเหตุที่ทำให้คนยังทิ้งขยะแบบผิด ๆ ถูก ๆ หนึ่ง บริเวณถังขยะไม่ได้มีแผ่นป้ายบอกว่าถังขยะสีไหนเหมาะกับถังขยะประเภทใด สอง ไม่มีความรู้ในการแยกขยะ ถังขยะหลบอยู่หน้าห้องน้ำ สถานที่ที่คนพลุกพล่านกลับมีถังขยะอยู่แค่ใบเดียว
ถังขยะอัตโนมัติที่สามารถแยกขยะได้ด้วยตนเอง มีระบบ เอ ไอ คอยสแกนประเภทขยะ ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลว่าจะทิ้งขยะลงถูกถังหรือไม่ ไม่มีความรู้ด้านการแยกขยะก็สามารถใช้ได้ ตู้เครื่องเดียวสามารถคัดแยกขยะได้มากกว่า สิบ ประเภท ส่งเสริมให้ทุกคนมีจิตสำนึกในการแยกขยะมากขึ้นผ่านกิจกรรมนำขยะมาสะสมแต้ม แลกเป็นเงินสด ส่วนลดต่าง ๆ มีแรงจูงใจในการเก็บขยะมากขึ้น